สวัสดีครับมาพบกับคู่ที่หนึ่งของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพวิดีโอชุดนี้ก็จะเผยแพร่ที่ช่อง คัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ ก็จะแบ่งแบ่งแบ่งกันลงเนาะอีกช่องหนึ่งก็คือช่องช่องเกมนะครับ ช่องเกมก็จะลงวิดีโอสั้นซะเป็นส่วนใหญ่ สลับกับวิดีโอยาวอีกนิดหน่อยนะครับ สลับกับวิดีโอยาวนิดหน่อย อันนี้เป็นอีโต้นะครับแต้มอีโต้อีโต้ เจอกับกึ่งโจรนะครับ เอาละเป็นกองโจรซะแล้วนะครับ กองโจรซะแล้วซะแล้ว มาครับเป็นกรรไกรแล้วครับทีนี้ กรรไกรผอมนะครับแบบนี้เขาเรียกกรรไกรผอม ถ้ากรรไกรอ้วน จะอยู่หมายเลขยี่สิบสองนะครับแต่ถ้ากรรไกรผอมจะอยู่หมายเลขยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าอยู่นี่กรรไกรอ้วนถ้าอยู่นี่กรรไกรผอม ตัวนี้มานี่ ต่อไป กินมา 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 อืมกักขังแล้วทีนี้ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป หืม ต่อครับผมต่อเลย <coughs> ขึ้นมา ไปครับ มานี่ เข้ากิน มานี่ ไป ขึ้นไป อืมถอยฉากมานี่ก่อน ลงมานี่ มานี่ครับ ลงมาเข้าฮอต ถอยมานี่ก่อน ไปไม่ได้แล้วนะครับทางนี้ทางหงายน่ะหมดแล้วครับ กินอย่างเดียวทีนี้ ถอยมานี่ก่อน ดึงไปดึงมาครับ กินอย่างเดียว กระดานที่สองครับกระดานที่สองไป อืม ย่อผมก็ขึ้นไปเลย ขึ้นมาห้าแต้ม ขึ้นมาห้าแต้มไป ไปครับ อู้ห้าแต้มแล้วงานนี้ ไปครับอีโต้รับห้าแต้ม อีโต้หลังรับห้าแต้มก่อนนะครับ <laughs> นานๆทีจะเจอนะครับไม่ใช่จะเจอง่ายๆนะครับปกติห้าแต้มเขาเอาไว้เดินหลังนะแต่เจ้านี้เขาเดินก่อน แล้วปกติอีโต้เขาก็ไว้เดินก่อนแต่ผมมันเดินหลังนะครับ <laughs> ก็คือ พลิกพลิกกลับหมดนะครับ <laughs> พลิกกลับตำรา ต่างฝ่ายต่าง ใช้งานผิดที่ผิดทางนะครับมาลุ้นกันทีนี้ อีโต้หลังรับห้าแต้มก่อน มานี่ครับ ต่อขึ้นไปค้ำค้ำสูงไว้แล้วก็เข้ากิน จะให้กินสองก็ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามไม่ว่านะครับ ให้จริงๆด้วยนะครับ พูดเล่นๆให้จริงๆ ขึ้นไป มานี่ เอ้าเข้ากินทรงนี้ก็โดนเลยสิครับเนี่ย โดนเลย มานี่เตรียมต่อใช่ไหมไปเข้าฮอตครับ กินหนึ่ง กินฟรีหนึ่ง ไป อืม ไป เข้าไม่ได้นะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดี ก็เข้าไม่ได้ครับ <laughs> ก็บอกว่าเข้าไม่ได้ <laughs> โอเคครับ สนุกสนานกัน มาครับ คู่ที่สอง คู่ที่สอง มานี่ สามตัวเรียงเอาแล้วครับ โจรบ้างกองโจรกองโจรหลังบ้าง เอาเดินกองโจรหลังบ้างเพื่อได้เป็นแนวทางเนาะ เพื่อได้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเขาเดินถูกโอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ เห็นนะ ไปนี่ เก้าสิบสาม มาแล้ว มาแล้วมานี่ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเนาะกรณีที่ฝั่งมาตรฐานเดิน สามสิบเอ็ด มา ยี่สิบหก นะครับ ปกติมาตรฐานจะต้องมุด สิบแปด สิบห้า แต่ครั้งนี้ไม่มุดนะครับ ก็ลองเอาแนวทางนี้ไปใช้ดู แต่ไม่รู้ว่าจะจะชนะไหมนะ คอยดูไปเรื่อยๆนะครับ แยกนี้ก็คือแยก สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก กรณีที่คู่แข่งไม่เดิน สิบแปด สิบห้า แต่เขาอาจจะเดินดีก็ได้ <laughs> หาว่าไป อืม ไปครับต่อพังทลาย ต่อพังทลาย ไปก่อน กินมาไหนดี กินมาค้ำสิบแปดหรือมาค้ำสิบเก้า คู่แข่งคิดหนัก จุดสำคัญเลยนะครับ ตัวนี้จุดสำคัญเลย มาสิบเก้าก็ดีนะ นั่นแหละ แต่คนส่วนใหญ่จะไปสิบแปด เพราะว่ามัน เหมือนกับว่ามันค้ำได้สองทางไง เหมือนมันดู เหมือนมันจะจะดูดีอ่ะ คุ้มค่าอะไรเงี้ย <laughs> ขึ้นมาครับ ต่อไป ขึ้นไป ไปเข้าฮอต เอ๊ะผมกลัวผมจะโดนอะไรสักอย่างอยู่นะนั่นแหละ เออ มันต้องเข้ากินเรานี่หว่านี่ ใช่สิเนาะ ผมน่าจะเดินสิบสาม สิบ เออ สิบสาม สิบเจ็ด ก็ให้กินอยู่ดี ผมว่าผมจะโดนอะไรสักอย่างเนี่ย ไปเข้าฮอต เอาละครับ งานนี้รั่วแล้ว <laughs> งานนี้รั่วริรั่ว ดักนี่ ถ้าเรากินสองเขาได้ก็ไม่แน่ อาจจะกลับมาชนะได้ เพราะเบี้ยตัวหมายเลขสิบสามมันอยู่สูงกว่าเบี้ยตัวหมายเลข สามสิบสอง ของฝั่งเขานะครับ จังหวะมันเร็วกว่ากัน มานี่ ต่อสอง ดักนี่ น่ากลัวจะเสมอเหมือนกันนะ นั่นแหละครับเขาจะมาฆ่าฮอตเรา ไป ฆ่าไหมเอาลองดู ลองดู <laughs> ลั่นเลยลั่นเลยครับงานนี้ ไปครับคิดว่าทันนะ <laughs> คิดว่าทันนะเอาลองดูครับทีนี้ วางแผนดีๆไป เอาละครับ ไปครับ นั่นครับทันนะครับผมจับสิบห้านี่จบเลย เราทันครับผม ไป โอเค กองโจร ผสมสามเรียงนะครับ ผสมสามตัวเรียง แทรกขึ้นมา ขึ้นไป เข้ารูปอีห้อยนะครับขึ้นไปไม่ได้ จุดนี้เขารอต่อจุดนี้เขารอต่ออยู่ เข้าไปไม่ได้ ไปครับ ต่อขึ้นมา ขึ้นไป ไป อืม ขึ้นไปครับ ไปบังคับต่อสอง บังคับต่อสองเลย ผสมสามเรียงนะครับ ผสมสามเรียง ได้เป็นแนวทางอย่างดีครับแต้มนี้ ลงไป โอเค เข้ากินนี่ก่อน ให้กินนี่ กินไหนก่อน กินสองทางเหมือนเดิมนะครับ กินทางนู้นก่อน จับนี่ กินทางนี้ กินมานี่ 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 กินมา งงล่ะครับงานนี้ ชนะพอดีครับ เรียบร้อยครับ งงล่ะครับ งานนี้ มานี่ครับ ผสมสามเรียงนะครับ ยังใช้อยู่ผสมสามเรียง อีกช่องหนึ่งก็ใช้แต้มเดียวกันนะครับ ช่องเกมก็มีวิดีโออีกชุดหนึ่งก็เป็นผสมสามเรียง อ้าว โดนตัดหน้าซะแล้วเรา เขาตัดหน้าเราแล้วนะครับ ขึ้นไปครับ มานี่ โอเค ผสมสามเรียงอีห้อย อีห้อย ขึ้นไป เตรียมยิงสองเลย ตั้งเป็นสามเหลี่ยม ไป เอาละครับ โดนดักไปเรื่อยๆแล้วนี่ ตั้งรอยิงสอง เอาเขายิงก่อน เขายิงก่อนทีนี้ ขึ้นไป เอาเขาไม่ให้เราต่อสอง คือถ้าเดินสิบห้ามาสิบเอ็ดมาสิบห้าต่อสองไม่ได้ เราก็ต้องมาฝั่งนี้นะครับทีนี้ ตัวนี้เขาจะมาอุด เขาจะมาอุด ขึ้นไป มานี่ โอ้คนละตัวเลย เสียวเลยทีนี้ ขึ้นไป ไปนี่ครับ จับนี่ มานี่ จะมาฆ่าฮอต ถอยก่อนฆ่าได้ครับแต่ก็โดนฆ่ากลับทีนี้ ถอย มานี่ ถอยมานี่ เอาแล้วเว้ย หาเรื่องเสมอละงานเนี่ย ทีนี้ถอยมานี่ ลงไป ไล่กิน ไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอต งานนี้มีเฮครับ เดินหมากแปลก ไปครับ โอ้เสมอนะครับเนี่ยนี่ เสมอเลยครับทีนี้ มานี่ เดี๋ยวขอขอเสมอเขาดีกว่า เสมอนะครับ มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ผมฆ่าฮอตเขาได้แต่พอผมกินออกไป ตัวนี้ก็เข้าฮอตเหมือนกันนะครับมันต้องเสมอโอ้โหสุดยอด คนนี้สุดยอดมากครับคนนี้สุดยอดมาก โจรก่อน สู้กับกองโจร แต้มนี้น่าจะเหมาะกว่า ไปครับ ทำเป็นสามเหลี่ยม ไปครับ รับโจรก่อนนี่ แต้มสุดท้ายเลย พอดีเลยได้แต้มนี้เลยรับโจรก่อน ไม่แน่อาจจะเป็นทีเด็ดเราก็ได้นะครับ <laughs> สำหรับการรับโจรก่อน แผ่นสุดท้ายพอดีเลย ทีเด็ดเราอยู่แล้วงานนี้ เดินไม่ได้นะครับ ยิบโอ้โหลงทุน เพื่อเอาสองนะยอมเสียสองไปก่อน แล้วเหวี่ยงสองจังหวะนี้เหวี่ยงสอง แม่ลงทุนไปครับ มานี่ ไล่เข้าฮอตนะครับไล่เข้าฮอตเลย เข้าตรงนี้ ไล่กิน หนีแหละต้องหนีก่อนไม่งั้นโดนกินฟรี มานี่ ขังฮอตก่อน มาแล้วครับทีนี้ ขึ้นไป ฮอตโดนขังนะครับออกไม่ได้นะครับ รับโจรก่อน ขังฮอตเลย เอาแล้วครับขึ้นมา ลงไปเข้าฮอตอีกทีหนึ่ง เข้าฮอตสายตรง เอาละทีนี้เดินให้ต่อสอง ยี่สิบเก้ากินครับใช้ยี่สิบเก้ากิน <laughs> ขังเลย ขังโหดเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ